วี วิโอเลต ภูมิใจ นักร้องหนุ่มชื่อดังคนนี้ เก่งขึ้นทุกวันจนมีคอนเสิร์ตใหญ่ อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดี ชื่อดังอย่างนนท์ ธนนท์ จำเริด โดยเขามีผลงานเพลงออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามและฟังกันจำนวนมาก ด้วยความเก่งของเขาทำให้วันนี้เขามีคอนเสิร์ตใหญ่สำหรับคอนเสิร์ต Not อี พี ที่หนึ่ง ทะยาน คอนเทนต์ จัดเต็มความมันแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุด วี วิโอเลต วอเทีย ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมถึงนนท์ ระบุข้อความว่า ขอลงความประทับใจ ย้อนหลังไว้หน่อย ประทับใจคอนเสิร์ตมากๆ มองเห็นการเดินทางของนนท์มาตั้งนาน ตั้งแต่ The Voice ซีซั่นหนึ่ง พอเห็นคอนเสิร์ตใหญ่ แม้เราจะไม่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของนนท์เลย เพิ่งจะมารู้จักกันเป็นการส่วนตัว ก็ยังอดภูมิใจและปลื้มใจแทนไม่ได้ นนท์แม่งเก่งว่ะ ร้องดีชิบ ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะ ติดตาม ซึ่งหนุ่มนนท์ได้คอมเมนต์ว่า แหง ขอบคุณครับวี อัลบั้มหรือคอนเสิร์ตขาดนักร้องบอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า